การใช้เงินไม่ได้เกี่ยวแค่กับตัวเลขในบัญชีนะคะ แต่เกี่ยวกับจิตวิทยาและก็พฤติกรรมของเรา วันนี้มาดูกันว่าความคิดแบบไหนที่ทำให้เงินหายไปจากมือแบบไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมพอได้เงินเดือนขึ้น แต่ก็ยังรู้สึกจนอยู่ดี ซึ่งนั่นก็เพราะว่าพอเรามีรายได้เพิ่มขึ้น คนส่วนใหญ่ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายตามไปด้วย ไม่เคยคิดที่จะเก็บ ข้อสอง เงินเย็นไม่เคยมี มีแต่เงินร้อน ใช้ทุกบาททุกสตางค์แบบไม่เผื่ออนาคตเลย พอมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ก็ต้องวิ่งหาแบบยืมหนี้ยืมสิน ไม่มีเงินสำรองนะคะ ข้อสาม มีเงินแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม ความคิดนี้อันตรายมากนะคะ เพราะว่าคุ้มของเรากับคุ้มของคนอื่นอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนคิดว่าการซื้อของลดราคาเป็นการใช้เงินที่คุ้มค่า ทั้งที่ไม่ได้อยากได้ของสิ่งนั้นจริงๆ ข้อสี่ ซื้อก่อนแล้วก็มาคิดที่หลัง แบบมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามันถูกแล้ว แต่ไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วเราต้องการไหม กว่าจะรู้ตัวเงินก็ไหลออกจากบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว ข้อห้า รวยแล้วค่อยเก็บ รอให้มีเงินเยอะก่อน ค่อยเก็บออม ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้นะคะ โอกาสที่จะเป็นหนี้ก็มีมากกว่ามีเงินเก็บแน่นอน เพราะเงินเยอะขึ้น กิเลสก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วย ข้อหก เงินหายไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น อย่างการเลื่อนดูฟีดมือถือ หรือว่าไปดูในช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ Shopee Lazada สั่งของทุกวัน สั่งของที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆ พอเช็คยอดเงินอีกทีเงินคือแทบจะไม่เหลือบัญชีแล้ว ข้อเจ็ด ใช้บัตรเครดิตแบบคนรวย แต่จ่ายแบบคนจน อย่างรูดก่อนผ่อนทีหลัง แล้วมารู้ตัวอีกทีก็หนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ ใช้เงินที่ไม่มีเพื่อซื้อของที่ไม่ได้จำเป็น ข้อแปด อยากจะใช้ชีวิตแบบเศรษฐี ทั้งที่เงินเดือนก็หมื่นกว่าบาท บางคนกินหรูเที่ยวแพงแต่งตัวไฮโซ แต่สุดท้ายเงินหมดต้องกู้เงินมากินข้าว แบบนี้คือรวยแค่ภาพลักษณ์นะคะ แต่จนในบัญชี ข้อเก้า ความสุขจอมปลอมจากการช้อปปิ้ง บางคนรู้สึกเครียด เหงา ก็กดสั่งของเลยค่ะ ช็อปออนไลน์ การช้อปปิ้งแก้เครียดแบบนี้คือการแก้ปัญหาที่ปลอมที่สุด เพราะสุดท้ายนะคะ ปัญหาหลักก็ยังอยู่ แต่เงินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ข้อสิบ คิดว่าเงินเดือนคือของขวัญ ไม่ใช่เครื่องมือในการสร้างอนาคต ได้เงินเดือนมาแล้วก็คิดว่าต้องฉลอง แทนที่จะคิดว่าเงินนี้คือโอกาสที่ทำให้เราสร้างความมั่นคง ข้อสิบเอ็ด ทำงานหนักแต่ใช้เงินแบบไม่คิด บางคนทำงานแทบตายเลยนะคะ แต่เงินก็หมดเร็วเพราะว่าไม่ได้มีการวางแผน และสุดท้ายก็เป็นวัฏจักร หาเงิน ใช้เงิน แล้วก็จนเหมือนเดิม ข้อสิบสอง ไม่เคยสนใจเรื่องเงิน จนกว่าจะไม่มีเงินจริงๆ พอเงินขาดมือก็มานั่งนึกถึงเรื่องการบริหารเงิน แต่ตอนที่ยังมีเงิน ไม่เคยให้ความสำคัญกับเงินเลย ข้อ สิบสาม รอให้โชคช่วยมากกว่าการลงมือทำ คิดแค่ว่าเดี๋ยวก็มีเงินเข้ามาเอง คิดแค่ว่าเดี๋ยวก็มีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ไม่เคยลงมือสร้างอะไรจริงๆนะคะ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเลย ข้อ สิบสี่ มองว่าการออมเป็นการเสียสละ ไม่ใช่การลงทุน บางคนคิดว่าการเก็บเงินคือจะต้องลำบาก จะต้องตัดความสุข แต่จริงๆแล้วการออมเงินคือการลงทุนในตัวเองในอนาคต ข้อ สิบห้า เงินหายไปเพราะเพื่อน กินข้าวกับเพื่อนก็ต้องเลี้ยง ซื้อของก็ต้องมีเหมือนเพื่อน กลัวจะถูกมองว่าขี้งก จนสุดท้ายเงินหมดเพราะว่าความเกรงใจ ข้อ สิบหก ลงทุนแบบไม่เข้าใจ นึกว่าตัวเองเป็นเซียน เห็นคนอื่นเล่นหุ้น คริปโตก็ลงตามเขา ไม่ได้ศึกษาให้ดี สุดท้ายก็ขาดทุนแบบยับเยิน ข้อ สิบเจ็ด ไม่เคยคิดเรื่องการเกษียณ เพราะคิดว่ายังไม่ถึงเวลา พออายุยังน้อยนะคะ ไม่ได้คิดถึงเรื่องการเก็บเงินเพื่อเกษียณ แต่พอแก่ตัวไปไม่มีเงินใช้ก็ต้องพึ่งพาลูกหลาน ข้อ สิบแปด ใช้เงินเพื่อให้คนอื่นยอมรับ หรือว่าทำให้คนอื่นมองว่าเรารวย อาจจะเป็นการซื้อของแพง ซื้อแบรนด์เนม ทั้งที่เราไม่ได้มีกำลังซื้อจริงๆ แต่อยากซื้อเพราะว่าอยากให้คนอื่นคิดว่าเรารวย ข้อ สิบเก้า หลงเชื่อคำว่าของมันต้องมี อย่างโฆษณาพูดอะไรก็เชื่อตาม ใช้เงินซื้อของที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริง แต่รู้สึกว่าของมันต้องมีก็เลยต้องซื้อ ข้อ ยี่สิบ กลัวเสียโอกาสมากกว่ากลัวเสียเงิน เห็นคนอื่นลงทุนก็ลงทุนตาม เพราะว่ากลัวจะตกขบวน แต่ไม่ได้ดูเลยนะคะว่าเหมาะกับตัวเองไหม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ไม่กล้าบอกตัวเองว่าไม่มีเงิน เวลาที่มีคนชวนไปเที่ยวไปกินข้าวก็ไม่กล้าปฏิเสธ ทั้งที่เงินไม่พอก็เลยใช้เงินเกินตัว ข้อ ยี่สิบสอง ทำงานเพื่อเงิน แต่ก็ไม่เคยให้เงินทำงาน มีแต่หางานเพิ่มเพื่อหาเงิน แต่ไม่เคยศึกษาเรื่องการลงทุน ไม่เคยใช้ทำให้เงินงอกเงย ข้อ ยี่สิบสาม พยายามรวยเร็วก็เลยจนไว มองหาทางลัด อยากรวยเร็ว ลงทุนแบบไม่ได้คิด ผลสุดท้ายก็คือหมดตัว ข้อ ยี่สิบสี่ มีหนี้ แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะปลดหนี้แบบจริงจัง จ่ายขั้นต่ำตลอด คิดแค่ว่าเดี๋ยวค่อยหาทาง แต่ดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนจ่ายไม่ไหว ข้อ ยี่สิบห้า ไม่เคยถามตัวเองว่าเงินที่หามา มันหายไปไหนหมด มีเงินหายไปในทุกๆเดือน แต่ก็ไม่เคยเช็ค ไม่เคยตรวจสอบว่าใช้ไปกับอะไรบ้าง ถ้าลองถามตัวเองดีๆนะคะ อาจจะเจอคำตอบที่ว่าเราใช้เงินไปแบบไร้สติก็เป็นได้ ข้อ ยี่สิบหก ใช้เงินเพื่อปลอบใจตัวเอง ว่าแบบเหนื่อยงานก็ต้องช็อปสิ อกหักก็ต้องช็อปสิ อกหักก็ต้องเปย์ตัวเองสิ สุดท้ายก็คือแก้ปัญหาด้วยการทำให้เงินหายไปแทน ข้อ ยี่สิบเจ็ด ใช้เงินแบบเกินตัวแต่คิดว่าตัวเองยังควบคุมได้ คิดแค่ว่าผ่อนรถผ่อนมือถือผ่อนคอนโดก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ เพราะแค่จ่ายขั้นต่ำก็คงพอ แต่ลืมคิดว่าดอกเบี้ยมันกินเราไปแค่ไหนแล้ว ข้อ ยี่สิบแปด ไม่รู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งเสียเงินไปกับอะไรบ้าง เงินเดือนเข้าปุ๊บก็หายไปในพริบตา แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนบ้าง พอรู้ตัวอีกทีก็เหลือแต่ตัวเลขติดลบ ข้อ ยี่สิบเก้า ไม่วางแผนล่วงหน้า รอให้ปัญหามาถึงก่อนค่อยแก้ ว่าแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ถือว่าเป็นประโยคที่ทำให้หลายคนพังได้ เพราะพอถึงเวลาจริงๆ ไม่มีเงินที่จะพร้อมแก้ปัญหาได้ ก็เลยอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินมานั่นเอง ข้อ สามสิบ คิดแค่ว่าหาเงินได้ก็ใช้ให้สุด ว่าแบบชีวิตมีครั้งเดียวต้องใช้ให้คุ้มสิ แต่พอแก่ตัวไปไม่มีเงินเหลือก็ต้องพึ่งพาคนอื่น ข้อ สามสิบเอ็ด ไม่เคยตั้งงบใช้จ่ายรายเดือน เงินเดือนเข้ามาเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้น ไม่เคยคิดเผื่อในเรื่องอนาคตเลย ข้อ สามสิบสอง อยากจะอัปเกรดชีวิตทั้งที่เงินเดือนยังไม่ถึงใช่ไหมคะ อยากจะมีรถหรู อยากจะมี iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด อยากจะแต่งตัวเหมือนเซเลบ แต่เงินในบัญชีมีไม่ถึง สองหมื่น ข้อ สามสิบสาม ยอมเป็นหนี้เพื่อให้ได้ของที่อยากได้เร็วขึ้น เห็นของที่อยากได้และก็รู้สึกว่าอยากได้ตอนนี้ แม้ว่าจะต้องรูดบัตรกู้เงินซื้อมาก็ตาม แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้หนี้ยังไง ข้อ สามสิบสี่ ไม่ศึกษาก่อนลงทุน พอเจ๊งก็โทษโชคชะตา เห็นคนอื่นบอกว่าลงทุนตัวนี้ดีก็ตามเขาไปเรื่อยโดยที่ไม่ได้ศึกษา สุดท้ายพอเจ๊งก็โทษดวงแทนที่จะโทษตัวเองที่ไม่หาความรู้ ข้อ สามสิบห้า ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการเงินไปเพื่ออะไร หาเงินแบบไม่ได้มีเป้าหมายได้มาก็ใช้หมด ไม่มีระบบไม่มีการจัดการที่ดี ข้อ สามสิบหก ให้ความสุขระยะสั้น ชนะอนาคตระยะยาว เลือกลำบากในวันนี้เพื่อความสบายในวันหน้า หรือว่าเลือกสบายในวันนี้แล้วลำบากในวันหน้าคะ คนส่วนใหญ่ก็เลือกอย่างหลังใช่ไหมคะ ที่สบายวันนี้ดีกว่า เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยว่ากัน แล้วสุดท้ายก็มาบ่นทีหลังว่าทำไมชีวิตไม่ดีขึ้น ข้อ สามสิบเจ็ด เอาเวลาไปตามหาของถูก แทนที่จะหาวิธีหาเงินเพิ่ม มัวแต่มองหาของลดราคา ดูคูปองส่วนลด แต่ไม่คิดที่จะหาวิธีเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง ข้อ สามสิบแปด เชื่อว่าเงินเยอะก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น แต่สุดท้ายกลับไม่ได้มีความสุขมากขึ้นเลยนะคะ เพราะไม่รู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์ ข้อ สามสิบเก้า เชื่อว่าถ้ามีแฟนรวยชีวิตจะต้องดีขึ้น บางคนก็หวังพึ่งพาคนอื่นให้มาอุ้มชู แต่ลืมไปว่าถ้าเรายังไม่ได้มีความสามารถในตัวเอง ต่อให้มีคนมาช่วยก็อยู่ได้ไม่นานอยู่ดี ข้อ สี่สิบ ไม่เคยลงทุนในตัวเอง มีเงินแต่ก็ไม่เคยเอาไปเรียนรู้เพิ่ม ไม่เคยหาทักษะใหม่ๆที่ทำให้หาเงินได้มากขึ้น ข้อ สี่สิบเอ็ด ไม่ยอมเสียเงินไปกับสิ่งที่จำเป็น แต่ยอมเปย์กับของที่ไม่จำเป็น ไม่กล้าซื้อประกันสุขภาพ ไม่ยอมจ่ายคอร์สเรียนดีๆ แต่ยอมซื้อกระเป๋าหรู ยอมผ่อนมือถือแพงๆ ข้อ สี่สิบสอง ชีวิตอยู่บนคำว่า เดี๋ยวก่อน อยากออมเงิน โอ้เดี๋ยวก่อน อยากลงทุนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ อยากวางแผนการเงิน โอ้เดี๋ยวก่อน สุดท้ายเงินก็หมดไปกับเรื่องที่ไม่ควรจะหมด ข้อ สี่สิบสาม ให้รางวัลตัวเองเกินความจำเป็นนะคะ ว่าแบบเหนื่อยทั้งทีต้องให้รางวัลตัวเองสิ คำนี้ถือว่าเป็นคำอันตรายมาก ถ้าเกิดใช้บ่อยเกินไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเงินก็จะหายไปแบบไม่รู้ตัว ข้อ สี่สิบสี่ ใช้เงินเพื่อหนีความจริง ถ้ามีปัญหาในชีวิตก็เลยจะต้องใช้เงินซื้อความสุขชั่วคราว แทนที่จะแก้ปัญหาจริงๆ ข้อ สี่สิบห้า รักความสบายจนไม่อยากหาเงินเพิ่ม ทำงานไปวันๆไม่ได้คิดที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อเพิ่มรายได้ เพราะว่าขี้เกียจเกินกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร ข้อ สี่สิบหก ใช้เงินแบบอารมณ์นำหน้า เหตุผลค่อยตามมาทีหลัง เห็นของสวยๆก็กดซื้อก่อน คิดทีหลังว่า เอ้ย ฉันซื้อมาทำไมเนี่ย ข้อ สี่สิบเจ็ด ให้ความสนใจแต่รายได้ แต่ไม่เคยดูรายจ่ายเลย คิดแต่ว่าจะต้องหาเงินเพิ่ม แต่ไม่เคยมองว่าที่หามาได้มันหายไปกับอะไร ข้อ สี่สิบแปด เอาความสุขไปฝากไว้กับอนาคต คิดแค่ว่าถ้ามีเงินเยอะๆ วันหนึ่งก็จะต้องมีความสุข แต่ลืมไปว่าถ้าไม่รู้จักบริหารเงิน ต่อให้ได้เงินเยอะแค่ไหนก็ใช้หมดเหมือนเดิม ข้อ สี่สิบเก้า กลัวความจนมากกว่ากลัวการใช้เงินแบบผิดที่ผิดทาง หาเงินเก่งแต่ก็ไม่รู้วิธีใช้เงินให้มีประโยชน์ สุดท้ายรวยเร็วแต่ก็หมดเร็วกว่า ข้อ ห้าสิบ ไม่เคยถามตัวเองว่าชีวิตที่ต้องการจริงๆเป็นแบบไหน หาเงินแบบไม่ได้มีเป้าหมาย ใช้เงินแบบไม่ได้มีจุดหมาย ถึงจุดหนึ่งเงินก็หาย แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรกันแน่จากชีวิต จากนี้ไปลองตั้งสติทุกครั้งก่อนใช้เงินนะคะ แล้วชีวิตทางการเงินของคุณจะดีขึ้นแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปที่เมย์จะลงใหม่ในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ นะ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 